โอ้ย คำบักใหญ่ ผู้ใดเฮ็ดคือแซ่บแท้ ขอลายเซ็นนี่เป็นหยังบ่ สวัสดีพี่น้องครับผม ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ FC ทุกท่านนะครับ มื้อนี้พาพี่น้องมากินข้าวเช้านำกันเนาะครับ หลังจากมาแต่ตลาดนัดเนาะครับ ซื้อลาบปลาตองมากินนะพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศกินลาบปลาตองนำกันนะครับผม ตอนนี้ก็เป็นยามมื้อเช้านะครับผม อ้าว พี่น้องครับผม เช้านี้มากินข้าวนำกันครับผม คือบ่เห็นหุ่ง เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลง มากินข้าวเช้าเนาะครับ กับลาบปลาพี่น้อง ลาบปลาครับผม สำหรับผักเฮา มีลาบก็ต้องมีผักเนาะครับ มีบักแตงเนาะครับ บักแตง บักถั่วเนาะครับ ผักกะหล่ำแหน่ นี่ ตัวนี้แนวมักพี่น้อง ดอกสะเดาเนาะครับผม อันนี้อีก ผักเม็กพี่น้อง ผักเม็ก ของแซ่บเด้นี่ ผักเม็ก ผักเม็กบ้านๆ เฮานี่นะครับ นำห้วยนำป่าเนาะครับ นี่ก็แซ่บคือกันนี่ บักเขือเปราะ มาพี่น้องมาแซ่บๆ นำกันบัดนี้ครับผม ก่อนอื่นก็บักแตงก่อนครับ ตุ้ย อันนี้เป็นลาบปลาตอง มันคือส่วงคักพี่น้อง บ่ได้กินโดนเลย อุ้ย คำใหญ่ บ่มีไมค์ลอยเด้อพี่น้อง คือสิบ่ยินเสียง ผักกะเดานี่เด้อคักหลาย โอ้ย คำบักใหญ่ เอา แกง ผักเม็ก ผักเม็กพี่น้อง ผักเม็กนี่ ผู้เป็นโรคไตอย่ากินผักเม็กเด้อครับ มันอันนั้น มันฝาดเนาะครับ มันแก้ไตเนาะครับ ผู้ใดเป็นไตอย่าสิกินผักเม็ก ผักกะเดาก็อย่าให้กิน ผู้ใดเฮ็ดคือแซ่บแท้ ขอลายเซ็นนี่เป็นหยังบ่ แม่บ้านหรือลูกสาว แซ่บเบิด ผักกาดปลูก ผักกะหล่ำปลูกเอง คำใหญ่ มะเขือเปราะมันน่ะ มะเขือพวง เขาว่ามันขมแฮง แม่นบ่วะ เบิ่งจักสี่ห้าหน่วย มันขมอีหลีอยู่ ลองเบิ่ง ขมอีหลี โอ้ย ขมมันบี ว้าย กินบ่ได้ ขม ขมโพด แตงกับบักแตงปลูกเอง บ่พอบักพริก เอา ลงไปจ้ำลาบจ้ำ ถึงรส โอ้ มือคือมาแดงเบิดแท้ ปลากินแนวใดน้อจั่งแซ่บ ปลาเป็นซี้นบ่ ห่างพังซะแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ กินแบบบ้านๆ เออ ตวง เจ้าเผ็ด กินคำใหญ่ๆ มันจั่งแซ่บ ผม คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เด้อครับผม เอาคลิปหน้าพ้อกันใหม่ อยู่ดีมีแฮงนะครับผม ลาไปก่อนครับผม ฝากเป็นกำลังใจเกษตร''ครัวอีสาน''ครับผม สวัสดีครับ